สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของหนูนะคะ นางพญางูขาวมาอีกแล้ว วันนี้หนูมาทำสังฆทานนะคะทำไปเรียบร้อยแล้ว ที่วัดประจำคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดคือวัดบูรพาภิรามนะคะ อันนี้คือบรรยากาศรอบๆนะคะหลังจากที่หนูนะคะได้ทำสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเสร็จเรียบร้อยแล้วหนูก็จะมาเดินเล่นรอบๆนะคะ ก็จะมีรูปปั้นพระพุทธรูป แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ที่ให้เราได้กราบไหว้บูชานะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ท่านผู้ชมว่า อืม เราเนี่ย อืม จะตั้งจิตอธิษฐานว่าเราอยากได้อะไร แต่ว่าหนูก็ส่วนมากหนูมาประจำนะคะ มาทำสังฆทาน หนูก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับชีวิตก็คือ ขอภาวนาให้ตัวเองนี่มีความสุขทุกๆวัน ขอให้หนูได้ตื่นขึ้นมาตอนเช้าได้ลืมตาทุกๆวัน นี่หนูชอบมากนะคะ นี่ อันนี้หนูไม่มั่นใจว่าอะไรยังไงก็แนะนำด้วยนะคะ ว่าท่านคืออะไรนะคะอ่าก็อันนี้ค่ะมีมากมายค่ะ แต่สิ่งที่หนูชอบมากที่สุดก็คือรูปปั้นพระพุทธเจ้าน้อยกับเทวดาที่หนูจะชอบมากรวดน้ำตรงนี้มากๆเลย น่ารักนะคะค่ะนี่สวยนะคะ บรรยากาศดี วันนี้ก็ไม่ค่อยมีประชาชนมาทำบุญเท่าไหร่ เดี๋ยวมาเจอกับหนูในคลิปหน้านะคะว่าหนูจะไปที่ไหนต่อ บ๊ายบายค่ะ